คน คนตัวไอ้ตัวนั้นก่อนดิ
โดนก่อนเลย ไอ้นั่นมีสองอย่างไม่ค้าก็เสพ
ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
เก็บไว้ทั้งนั้นหมด
ทั้งนั้นหมดเลยนะ
นี่ฉันเดินมันเดินมาคนเดียวด้วยถั่วงอกนะ เออแต่เขาผอมทรงดี
ใช่ใช่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เจครับ
เจคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
คนโคราชเหรอ
โคราช
เล่นอะไรเนี่ย
คีย์บอร์ดฮะ
ไม่ใช่เล่นเล่นหรือเปล่าเล่นนี่
เล่นชนิดไหนอ่ะ
ครับใช่ครับร้องนำกีตาร์ครับ
เสียงเสียงเป็นไร
เสียงแหบครับพี่
เหรอ เป้าไง
เช้าอยู่
ร้องเพลงนะพี่เป้า
เช้าอยู่เช้าอยู่
ยังเช้าอยู่ เนี่ย
เอกลักษณ์เขาต่อไปแนะนำแบบแอนนา
โอ้โหเอาอีกแล้ว คาดหวังแก้ว
เอาเลย
สวัสดีทุกคนได้ไหมล่ะ
ได้สิ ไม่ท้อแต่สามคำแล้ว ก็เล่นมายาวๆสิมด
เอาละอ่ะ
สวัสดีครับมดร้องนำกีตาร์ครับ
เอาแบบแอนนาแบบแอนนาสิ
ลองลองให้ดูเลย
โซลิงมาก
ๆสวัสดีมากๆเลย ทุกคน
สบายเลยนะสบายเลยหรือเปล่า
เออสบายเลย
อืมถั่วท็อป
ถั่วแปบ
ถั่วแปบด้วย แล้วฉีกด้วยแล้วฉีกปั๊บไปไม่เป็นแล้วตอนนี้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ
วันนี้มาครบวงเลย
จ่ายเล่นหนังมากี่เรื่อง
เรื่องของของเขา
เสียงเขา
ครับจ่ายเล่นหนังมากี่เรื่อง
ถ้าออนไปแล้วมีแค่เรื่องเดียวพี่
เรื่องเดียว
ใช่ครับ
เรื่องอะไร
ไอ้
โฟร์แมน
โฟคิงโฟ
โฟร์แมนโฟร์แมนจะไปดูคนงานก่อสร้างหรือไง ไอ้บ้าไอ้จ่าจะบ้องไปแล้ว
พูดถึงชื่อ ชื่อวงไทยทศมิตรมีที่มาไหมคะ
ก็มีถึงเป็นที่จะตั้งหาพระแสงเลยล่ะ ต้องมีใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มีที่มาเป็นยังไงฮะ ไอ้ป๊อต
ชื่อปอ
เจครับเจเจ
มีที่มาไหม
พี่โมด
ไม่จะถามนี่จะถาม
พี่โมดอยากได้คำว่าไทย
ใคร
อยากได้คำว่าไทย
จับฉลาก จำอะไรเนี่ย
เขียนเดี๋ยว
ไองานวันเด็กที่เราเล่นเล่นที่โรงเรียนเก่าอะ เออแล้วเรา
เอาเอาเรื่องจริงคือว่า
เรื่องจริงไง
สับสน
ไทยแปลว่าอิสระมิตรแปลว่าเพื่อน แล้วก็
ทศ
ทศเนี่ยสิบ
ทศ
ก็คืออยู่เป็นสิบสิบอะไรเงี้ยฮะ
ไทย
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันเป็นชื่อรุ่นโรงเรียนผม
อะไรนะ
มันเป็นชื่อรุ่นโรงเรียนผมผมพูดขึ้นมาแล้วมันสวย
หัวเราะทำไม
ก๊อปมาครับ
เป็นชื่อรุ่นโรงเรียนหรือเปล่า
มันคือก็แบบมาก๊อปมา
เออ
ก๊อปมาครับ
เฮ้ยไม่ไหวเปิดเลยนะเดี๋ยว
เปิดเลย
อย่าพูดอย่างนั้น เรื่องมันไม่เหมือนในโฟร์แมนโฟร์คิงหรอก